สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานทางเสียงอิสลามแห่งนี้นะครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆวันนะครับที่เรามีโอกาสมีลมหายใจในการที่จะมานั่งเรียนรู้มานั่งฟังเรื่องราวที่เป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักครับวันนี้นะครับรายการตัฟซีรุลกุรอานเราก็ยังพูดคุยกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอายะห์อัลกุรอานโองการที่ 67 แล้วก็ 68 ของซูเราะห์อาลิอิมรอนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ในยุคในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมที่ถูกกล่าวเอาไว้ใน 4 โองการนะครับที่เราได้พูดคุยกันไปในครั้งที่แล้วในโองการที่ 65 ก็เป็นการบอกกล่าวนะครับถึงบรรดาชาวคัมภีร์นะครับทั้งยะฮูดแล้วก็นาซอรอที่มีการถกเถียงแล้วก็โต้แย้งกันในเรื่องราวของสถานะของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับในสิ่งที่เขารู้เขาโต้เถียงกันเขาโต้แย้งกันแล้วก็ในสิ่งที่เขาไม่รู้เขาโต้เถียงกันโต้แย้งกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรอบรู้นะครับในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั่นแหละไม่รู้นะครับพวกเขาก็ต่างที่จะพยายามนะครับดึงท่านนบีอิบรอฮีมนะไปสังกัดอยู่กับกลุ่มชนหรือพรรคพวกพ้องของเขานะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ได้ทรงปฏิเสธเอาไว้นะครับในโองการที่ 67 นะครับเหมือนกับที่เราได้เกริ่นนำกันไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับในครั้งที่แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธบรรดาชาวยะฮูดและก็นาซอรอในสถานะของท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเป็นอย่างไรพี่น้องมีอัลกุรอานก็เปิดไปนะครับโองการที่ 67 แล้วก็ 68 ครับซูเราะห์อาลิอิมรอนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมนะครับ มากานะอิบรอฮีมุยะฮูดียันวะลานัศรอนียันวะลากินกานะฮะนีฟัมมุสลิมะ วะมากานะมินัลมุชริกีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับบอกว่าอิบรอฮีมนั้นไม่เคยเป็นยะฮูดอิบรอฮีมนั้นไม่เคยเป็นนัศรอแต่ทว่านบีอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่นะครับปลีกตัวออกจากความเท็จเป็นผู้ที่หันเหออกจากความเท็จหรือว่าเดินออกจากแนวทางแห่งความเป็นเท็จนะครับแล้วก็ไปสู่ความจริงไปสู่สัจธรรมและอิบรอฮีมนั้นไม่ได้เป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในโองการที่68อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอินนะเอาลันนาซิบิอิบรอฮีมะลัลลิลลซีนัตตะบะอูฮุวะฮาซันนบียุวัลลซีนะอามานูวัลลอฮุวะลียุลมุอ์มินีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะมนุษย์ที่สมควรที่สุดผู้คนที่สมควรที่สุดที่สามารถจะประกาศความเป็นผู้ที่ติดตามนบีอิบรอฮีมได้มากที่สุดนะครับก็คือผู้ที่ติดสอยห้อยตามปฏิบัติตามนบีอิบรอฮีมอย่างแท้จริงวะฮาซันนบียุอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ได้กล่าวว่าปฏิบัติตามนบีคนนี้แล้วก็ปฏิบัติตามแบบนี้นะครับแล้วก็บรรดาผู้ที่ซึ่งศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ทรงคุ้มครองบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายดังนั้นในโองการสองโองการนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับบอกว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นนบีที่ไม่ใช่ยะฮูดีไม่ใช่นัสรอนีนะครับเป็นการโต้แย้งแบบสิ้นเชิงเพื่อที่จะเป็นการปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่คนสองกลุ่มนี้พยายามจะนำนะครับนบีอิบรอฮีมนั้นไปเคลมเป็นของตัวเองดังนั้นครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะอิบรอฮีมไม่เคยเป็นยะฮูดอิบรอฮีมไม่เคยเป็น นาซอรอนะครับและอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่หันเหออกจากความเท็จหมายถึงอะไรหันเหออกจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไปสู่สิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงและนบีอิบรอฮีมนั้นก็ไม่ใช่ กลุ่มคนกลุ่มในส่วนของบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตรงนี้เองนักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่าอันนี้แหละเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามของเรานั้นเป็นนบีที่หันเหออกจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มุ่งสู่การเตาฮีดการอีหม่านศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่านบีอิบรอฮีมก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั่นก็คือเป็นการกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้คล้ายๆกับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับนักวิชาการมุฟัสซิรินก็หยิบยกมาอธิบายต่อเนื่องกันนะครับในโองการที่135ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์วะกอลูกูนูฮูดั เอานะซอรอตะฮตะดูกุลบัลมิลละตะอิบรอฮีมะฮานีฟาวะมากานะมินัลมุชริกีนนะครับและบรรดาพวกเขานะครับบรรดาพวกเขาที่นี้นะครับ ก็ได้กล่าวบอกว่ายังไงครับพวกท่านทั้งหลายกูนูจงเป็นฮูดันเป็นยะฮูดีเอานาซอรอหรือจะเป็นนาซอรอตะฮตะดูแล้วพวกเจ้าจะได้รับทางนำนะครับกุลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปประกาศให้กับพวกเขาได้รับรู้ได้รับทราบเพราะกลุ่มชนยะฮูดและก็นะครับนาซอรอได้กล่าวแบบนี้กับบรรดาผู้ศรัทธาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปบอกไปประกาศให้พวกเขาได้รับรู้รับทราบนะบัลมิลละตะอิบรอฮีมะฮานีฟานะดังนั้นนะไปประกาศให้เขาทราบไปบอกให้เขารู้เลยว่าศาสนาของอิบรอฮีมนั้น ไม่ใช่เป็นแนวทางนะครับของผู้ที่ ไม่ใช่เป็นแนวทางของผู้ที่กล่าวมาไม่ใช่เป็นยะฮูดไม่ใช่เป็นนาซอรอแต่นบีอิบรอฮีมนั้นเป็นแนวทางที่หันเหออกจากความเท็จเป็นแนวทางที่มุ่งสู่ความจริงนะครับแล้วก็นบีอิบรอฮีมนะวะมาแคนะมินัลมุชริกีนไม่ใช่ผู้หนึ่งจากบรรดาผู้ที่สักการะบูชาต่อเจวิตนะครับต่อพระเจ้าจอมปลอมดังนั้นในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับนักวิชาการก็หยิบยกมาอธิบายสำทับนะครับและในช่วงอายะห์สุดท้ายนะครับก็คือ68อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยิ่งตอกย้ำในสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่เป็นความชัดเจนนะครับเกี่ยวกับตัวของนบีอิบรอฮีมนะครับก็คืออินนะอัลลันนาสมนุษย์ที่สมควรที่เหมาะสมที่สุดบิอิบรอฮีมกับนบีอิบรอฮีมนั้น ลัลลิลลซีนัตตะบะอูก็คือบรรดาผู้ที่ซึ่งปฏิบัติตามเขาหมายถึงปฏิบัติตามนบีอิบรอฮีมทุกกระเบียดนิ้ววะฮาดันนบียูและปฏิบัติตามนี้ปฏิบัติฮาดันนบีอยู่ในปฏิบัติตามนี้พี่น้องครับนักวิชาการเขาอธิบายยังไงพี่น้องมาดูนะครับในอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ได้กล่าวเอาไว้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ผู้ที่มีสิทธิ์หรือสมควรนะครับในการที่จะเป็นบุคคลที่กล่าวอ้างหรือว่าสามารถที่จะบอกว่านบีอิบรอฮีมนั้นเป็นพวกของตนเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มชนของนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับใน คำนี้หรือว่าวรรคนี้ที่บอกว่าวะฮาดันนบีอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงนบีอิบรอฮีมเนี่ยกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วกลุ่มชนที่จะกล่าวอ้างหรือเหมาะสมกับท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก็คือบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามท่านอันนี้ก็หมายถึงกลุ่มชนก่อนหน้าของนบีมุฮัมมัดก็คือบุคคลที่ติดสอยห้อยตามสนับสนุนและศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามท่านนบีอิบรอฮีมวะฮาดันนบียูและนบีนี้ก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัลลซีนะอามานูและบรรดาผู้ที่ซึ่งศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย วัลลอฮุวะลียุลมุมินีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงคุ้มครองบรรดาผู้ที่ศรัทธาปกป้องบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็คือเป็นการตอกย้ำซ้ำทวนให้ได้รู้ว่านะครับท่านนบีอิบรอฮีมนั้นไม่ใช่ทั้งยะฮูดไม่ใช่ทั้งนาซอรอไม่ใช่ทั้งมุชริกีนแต่นบีอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนหรือว่าเป็นมุสลิมโดยปริยายนะครับเพราะว่าอันนี้ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับคนที่จะสามารถกล่าวอ้างสิทธิต่อท่านนบีอิบรอฮีมได้ก็คือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมแล้วก็คนที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมถ้าหากว่าพี่น้องได้มีโอกาสไปศึกษาประวัติศาสตร์อิสลามโดยเฉพาะในยุคของสมัยของท่านนบีก่อนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะถูกสถาปนาแต่งตั้งให้เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในช่วงที่ท่านนบีออกห่างจากผู้คนแล้วก็ไปค้นพบตัวเองนะครับในการที่จะปฏิบัติอามันอิบาดะห์เคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในถ้ำฮิเราะนะครับ ในขณะนั้นนะครับนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์บอกว่านบีเลือกที่จะปฏิบัติตามแนวทางการปฏิบัติอามันอิบาดะห์แนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ปฏิบัติตามมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในระยะเวลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ในช่วงระยะเวลา40ปีนะครับจากอายุขัยของท่านเนี่ยท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็มีการประกาศบทบัญญัติแห่งอิสลามแล้วก็มีการประกาศอายะห์อัลกุรอานโองการต่างๆมากมายที่ถูกทยอยลงมาเป็นระยะระยะนะครับดังนั้นตรงนี้แหละครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นกลุ่มชนที่สามารถนะครับเหมาะสมที่สุดสามารถที่จะประกาศสิทธิ์นะสามารถที่จะบอกว่านบีอิบรอฮีมนั้นเป็นแนวทางแห่งอัลอิสลามโดยแท้จริงตลอดจนบรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือกลุ่มชนที่เหมาะสมยิ่งกับการที่จะประกาศว่านบีอิบรอฮีมนั้นคือเป็นของมุสลิมนะครับเป็นของประชาชาติอิสลามแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของอัลอิสลามดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้นะครับอธิบายขยายรวมไปจนกระทั่งถึงบรรดาชาวมุฮาจิรินบรรดาชาวอันซอรและบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามพวกเขาในช่วงหลังๆหรือว่ายุคต่อๆมานั่นเองนะครับท่าน ซะอีดอิบนุมันซูรนะครับท่านซะอีดอิบนุมันซูรก็ได้รายงานนะครับสายรายงานหนึ่งจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้ที่จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับบอกว่าอินนาลิกุลลินบียินอูลาตันมินันนบียีนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวเอาไว้บอกว่าอินนาลิกุลลินะครับแท้ที่จริงแล้วทุกๆนบีนะครับนบีทุกๆท่านนั้นอูลาตันนะก็มีผู้ที่สมควรอย่างยิ่งมีนั่นนบียีนะที่เขาจะนะ มีผู้ที่สมควรยิ่งจากบรรดานบีทั้งหลายก็คือผู้ที่สมควรยิ่งนะครับที่จะอยู่คู่กับบรรดานบีทั้งหลายนะครับวะอินนะวะลียีและผู้ที่สมควรยิ่งสำหรับฉันนบีมุฮัมมัดกล่าวนะครับผู้ที่สมควรยิ่งสำหรับฉันนั้นก็คืออะไรมินฮุมอาบีวะคอลีลุร็อบบีอัซซะวะจัลละซุมมะกอรออะเอาลันนาซิบิอิบรอฮีมลัลลิลลซีนะ ลัลลซีนะตะบะอูฮูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าผู้ที่เหมาะสมยิ่งนะสำหรับของฉันก็คือบิดาของฉันนะครับแล้วก็อะไรครับว่าคอลีลุร็อบบีแล้วก็คนที่เป็นที่รักยิ่งแห่งพระผู้อภิบาลของฉันแล้วก็ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ที่บอกว่าเอาลันนาซิบิอิบรอฮีมะลัลลิลลซีนะตะบะอูฮูแท้จริงคนที่สมควรยิ่งต่อนบีอิบรอฮีมย่อมได้แก่บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามเขานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ไปจนกระทั่งนะครับจบอายะห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะวัลลอฮุนะครับวัลลอฮุ นะวะลียุลมุมินีนผู้เป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ทรงปกครองบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายเป็นที่รักของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับดังนั้นนี่แหละครับคือดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ปกครองผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงคุ้มครองบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์ทั้งหมดทุกๆคนเลยดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับนี่เป็นโองการอายะห์อัลกุรอานที่บ่งบอกถึงความชัดเจนนะครับในสถานะของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นไม่ได้เป็นทั้งยะฮูดแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งนาซอรอแล้วก็ตลอดจนท่านนบีอิบรอฮีมนั้นก็ไม่เคยสักการะบูชาเจวิตอื่นนะครับแต่ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นนะครับสักการะบูชาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นอันนี้คือแนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมแล้วก็เป็นแนวทางของบรรดานบีท่านก่อนๆนะครับตั้งแต่นบีคนแรกของโลกใบนี้นะครับจนกระทั่งถึงนบีท่านสุดท้ายของโลกใบนี้นะครับก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งนบีทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนถูกส่งมายังกลุ่มชนใดนะครับนบีทุกๆท่านก็จะเป็นผู้ที่เคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืองานหลักๆของบรรดานบี นบีทุกท่านนะครับไม่เคยสอนให้ผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัยของท่านเหล่านั้นไปเคารพสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยนำพาผู้คนไปสู่ความหลงผิดความดอลาละความอะไรครับความโง่เขลาเบาปัญญานบีทุกท่านทำหน้าที่เหมือนกันหมดประการหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอุซูลนะครับเป็นอุซูลุดดีนเป็นรากฐานเป็นแก่นแท้ของศาสนาก็คือเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขจัดสิ่งต่างๆที่เป็นชิริกหรือเป็นภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกจากผู้คนไม่ว่าเขาจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์ใดๆไม่ว่าเขาจะได้รับการต่อต้านด้วยกับกลุ่มชนใดเรื่องอะไรก็แล้วแต่บรรดานบีต่างๆเหล่านั้นก็จะยังคงยืนหยัดมั่นคงแล้วก็เป็นผู้ที่นะครับยึดมั่นอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็เป็นหนึ่งในบรรดานบีเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นหนึ่งในรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ได้รับสมญานามนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นพระสหายที่รักยิ่ง หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือได้รับการขนานนามว่าเป็นอับุลอันบิยาอันนี้คือสาเหตุหนึ่งครับที่บรรดาพวกยะฮูดและก็นัศรอนั้นพยายามจะเคลมนบีอิบรอฮีมเพราะนบีอิบรอฮีมนั้นเป็นเขาเรียกเป็นบิดาปกาศกนะครับเป็นบิดาของบรรดานบีทั้งหลายเพราะนบีอิบรอฮีมมีลูกหลายคนนะครับแล้วก็ลูกของท่านหลายคนนะครับก็ได้รับ ตำแหน่งของการเป็นนบีก็หลายท่านก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็จะอยากจะเคลมนบีอิบรอฮีมว่าไปอยู่ศาสนาของตัวเองนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มชนให้กับศาสนาของตัวเองแต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งโต้แย้งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากอายะห์อัลกุรอานที่เราได้กล่าวไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโองการที่65 66 67 และ 68 เป็นโองการที่ตอกย้ำซ้ำทวนให้กับบรรดาผู้ศรัทธาได้รู้และเป็นโองการที่ตอกหน้าบรรดายะฮูดและนาซอรอให้ได้รู้และเข้าใจผิดสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาถกเถียงสิ่งที่เขาไปวิพากษ์วิจารณ์กันนั้นมันไม่ได้มีความเป็นจริงไม่ได้มีข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะครับดังนั้นนี่แหละคือสิ่งหนึ่งนะครับจนกระทั่งบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้หยิบยกช่วงระยะเวลาของการเกิดหรือว่าการทำหน้าที่ของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงประทานคัมภีร์เตารอตมาให้กับนบีมูซาเนี่ยนะครับบอกว่าช่วงเวลาของนบีอิบรอฮีมมันอยู่ก่อนนบีมูซาต้องเยอะและทำไมจะมาเคลมว่าเป็นของศาสนาของตัวเองล่ะนบีอิบรอฮีมเนี่ยมาก่อนนบีอีซาต้องหลายร้อยหลายพันปีแล้วก็ทำไมจะมาเคลมว่านบี อิบรอฮีมนั้นจะเป็นของชาวนาซอรอล่ะนะครับในขณะเดียวกันอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ก็ประกาศชัดเจนว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นนะเป็นผู้ที่อะไรครับวะลากินกานะฮานีฟัมมุสลิมันวะมากานะมินัลมุชริกีนแต่ทว่าอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่หันเหออกจากความเท็จเป็นผู้ที่มุ่งสู่ความจริงอยู่ในแนวทางแห่งความจริงแล้วก็เป็นมุสลิมที่ 100% นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ประการใดดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับท่านอิหม่ามอัตตบารีก็ได้บันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับเพราะว่าบรรดาชาวนาซอรอก็พยายามที่จะอะไร นะกล่าวอ้างนะครับบอกว่าอิบรอฮีมก็คือ ศาสดาของตัวเองนะครับแต่ว่านักวิชาการก็โต้แย้งบอกว่าโอ้ในเรื่องราวของบรรดาชาวนาซอรอนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากนบีอิบรอฮีมเนี่ยนานมากๆนะครับนี่แหละนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้พยายามเรียกร้องให้พวกเขาได้ใช้สติใช้ปัญญาทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่นะครับ ถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานและบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าแล้วทำไมอิสลามจะมาเคลมนบีอิบรอฮีมเป็นของศาสนาตัวเองล่ะความจริงแล้วไม่ใช่แค่นบีอิบรอฮีมนะครับศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มากับมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้ เป็นศาสนาที่มาลำดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็แตกออกไปเป็นศาสนานั้นแตกออกไปเป็นศาสนานี้อันนี้คือความเป็นจริงข้อเท็จจริงของศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามไม่ใช่ศาสนาที่มา ที่หลังสุดไม่ใช่ศาสนาที่เป็นศาสนาน้องใหม่แต่อย่างใดอัลลอฮ์ส่งอิสลามมาพร้อมกับมนุษย์ที่มาจุติบนโลกใบนี้ก็คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือความจริงอันนี้คือสิ่งที่พวกเราหลายคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เข้าใจหรือพวกเราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาน้องใหม่แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยอิสลามมีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาให้กับโลกใบนี้ดังนั้นพี่น้องครับเชื่อมั่นมั่นใจได้ 100% นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ถูกระบุเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอย่างชัดเจนดังนั้นวันนี้อยากจะฝากลูกหลานของมุสลิมอยากจะฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับพยายามช่วยกันบอกต่อถึงความสำคัญเหล่านี้เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรารู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นมุสลิมอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับกลับมาพบกับรายการตัฟซีรุลกุรอานกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม